สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ชอบ ชวนชมแล้วก็รักในชวนชมนะครับ วันนี้ผมจะเอากิ่งของต้นนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์เนาะเป็นดอกสีนะครับ จะเอาไปนั่งแท่นนะครับ กับต้นที่ผมเพาะเมล็ดไว้ ต้นนี้นะครับ นี่ โขดสวยๆมา ผมจะลองหัดทำดูนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ
อันนี้นะครับก็จะเป็นต้นที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ เป็นต้นที่ผมเพาะเมล็ดนะ หัดเพาะเมล็ดใหม่ๆ สมัยมือใหม่นะครับ ตอนช่วงโควิดก็ ซื้อเมล็ดมาหัดเพาะดูนะครับ อันนี้ก็ประมาณอายุ 4 เดือน 5 เดือนนะครับ โคนก็อ้วนๆ
แต่ก็
จะเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดแล้วก็นั่งแท่นเลยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ พอดีบ้านตรงข้ามเขาก็ ต่อเติมบ้านเนาะ มีเสียงรบกวนนิดหน่อย ผมจะเฉือนตรงนี้เลยนะครับ อุ๊ย มีดไม่ค่อยคมเลยครับอ๋อขาดแล้ว อย่างนี้นะครับ ปาดทีเดียวให้ขาดเลยนะครับ เห็นไหม พอขาดปุ๊บ ก็ซับน้ำยางมานะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งที่ผมตัดเตรียมไว้นะครับ ที่จะใช้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ต้องหันหน้าให้มันตรงด้วยนะครับ เวลาวาง เห็นไหมเอ่ย ต้องเห็นเป็นรอยยิ้มนะครับ ตรงตากิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าตากิ่งครับ ตากิ่งก็คือตาที่แบบว่าเราเด็ดใบทิ้งออกไปแล้วนะครับ เขาเรียกว่าตากิ่งครับ เราต้องหันข้างหน้าให้เป็นหน้ายิ้มนะครับ เวลาเราวาง เดี๋ยวผมจะปาดข้างล่างเนาะ ปาดตรงนี้ เห็นไหม แล้วผมก็จะวาง 3 อันเรียบร้อยครับผม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับหน้าตา ผมวาง3กิ่งเลยนะ กิ่งไม่ใหญ่มาก แบบนี้นะครับ เนี่ยผมจะทำแบบนี้นะครับ3ต้นนะครับ ทั้งหมด3ต้นแล้วก็เดี๋ยวพออีก ประมาณสัก2อาทิตย์ก็จะมาดูกันนะครับว่า มันจะรอดหรือว่าจะเน่านะครับ นี่ครับแล้วก็ใช้ถุง ใส่แกงนะครับรัดครอบเอาไว้เนาะ ผมน่าจะซื้อถุงใหญ่ไปนะครับอันนี้ แล้วก็รัดไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าตา รัดเอาไว้ ไม่ให้โดนน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาตอนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ3ต้นเลยนะครับผมทำไว้ วางต้นละ3กิ่งนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันอีก14วันเนาะอีกสัก2อาทิตย์เดี๋ยวผมจะ มาให้ดูอีก
อันนี้ก็ครบ12วันแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ผมนั่งแท่นไว้จะติดหรือเปล่า
ต้นนี้ยังไม่ติดนะครับ แต่ผมก็ยังไม่แกะนะครับเพราะว่าเผื่อเขาติดช้านะครับ อันนี้ก็ยังไม่เห็นติดเลยนะครับ ต้นนี้ติดนะครับ มีเขียวๆงอกออกมาอันนี้ก็ติดนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ติดนะครับ ต้นนี้ติดครับผม มีเขียวๆงอกออกมา อันนี้12วันนะครับเห็นไหมอันนี้ก็ติด เสียบไว้3ก็ติดหมดเลย แล้วก็อันนี้ไม่ติดนะครับ แต่ผมยังไม่แกะนะเผื่อเขาจะติดช้าอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ติดนี่ครับผมเพิ่งแกะนะ12วันนะครับก็ เป็นครั้งแรกของผมนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวจะลองทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหัดทำกันได้นะครับไม่ยากครับแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ